แต่เสียดายตอนนี้ท่านนายกเขาไม่ให้เรียนประวัติศาสตร์แล้วนะ
สิ่งเหล่านี้เขาเรียกว่าหลักการปลูกฝังทางความคิดนะครับเพื่อ เข้าสู่กระบวนการรากเหง้าความเป็นคนไทย นะครับเป้าหมายที่ต้องการยกเลิก นะครับ ประวัติศาสตร์ ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองมันใช้เวลาแต่เป้าหมายสำคัญสูงสุดคือต้องการให้เกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองนั่นเอง นะครับสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องของการเมืองเป็นเรื่องของผลประโยชน์เป็นเรื่องของอำนาจนะครับที่ต้องการให้มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองเพื่อให้นักการเมืองและพรรคการเมืองเข้าไปมีอำนาจสูงสุดในการปกครองนั่นเอง พวกเราที่รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ควรรู้และควรต่อสู้เรื่องเหล่านี้ถ้าปล่อยทิ้งไว้นะครับสิ่งที่ตามมามันจะเกิดกระบวนการที่เรียกว่าก่อการร้ายซึ่งเริ่มเห็นแล้วและเข้า สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจก็คือเรื่องราวของประวัติศาสตร์ของประเทศไทย นะครับจนเป็นที่มาของกลุ่มนักเรียนนักศึกษากลุ่มวัยรุ่น นะครับที่อ้างว่าเป็นคนรุ่นใหม่ ออกมาเคลื่อนไหว นะครับหุ้นส่วนพอทราบไหมครับว่าในอดีตที่ผ่านมามีการวางเกมนี้ไว้ตั้งแต่ปีราวปี 2545 เป็นต้นมานะครับไปดูในเชิงปรากฏการณ์กันก่อนนะแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
บรรพบุรุษของเราเนี่ย สละชีวิตมาเพื่อปกป้องผืนแผ่นดินมาด้วยเลือดเนื้อด้วยชีวิต แต่เสียดายตอนนี้ท่านนายกเขาไม่ให้เรียนประวัติศาสตร์แล้วนะ ฉันก็ไม่เข้าใจเพราะตอนที่ฉันอยู่เรียนอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ สวิตเซอร์แลนด์ก็แสนไม่มีประวัติศาสตร์อะไรเท่าไหร่แต่เราก็ต้องเรียนประวัติศาสตร์ของสวิสแต่เมืองไทยนี่ โอ้โหบรรพบุรุษ เลือดทาแผ่นดินกว่าจะมาถึงที่ให้พวกเราอยู่นั่งอยู่กันสบายมีประเทศชาติเนี่ย เรากลับไม่ให้เรียนประวัติศาสตร์ไม่รู้ว่าใครมาจากไหน เอ๊ะเป็นความคิดที่แปลกประหลาด อย่างที่ <laughs> อเมริกาถามไปเขาก็สอนประวัติศาสตร์ สอนประวัติศาสตร์บ้านเมืองเขาที่ไหนประเทศไหนเขาก็สอนกันแต่ประเทศไทยไม่มี ไม่ทราบว่าแผ่นดินนี้มันรอดมาอยู่จนบัดนี้เพราะใครหรือว่ายังไงกัน โอ้โหอันนี้น่าตกใจ แต่ชาวต่างประเทศยังไม่ค่อยทราบว่า ประเทศ นักเรียนไทยนี่ไม่มีการสอนประวัติศาสตร์ชาติ เลย
ไปแนะนำเขาลำบากนะเพราะว่ามันความผิดมันอยู่ตรงรัฐบาลนะ รัฐบาลไม่ใช่รัฐบาลชุดประยุทธ์นะรัฐบาลก่อนๆเนี่ย ที่ไปยกเลิกการสอนประวัติศาสตร์
อืม
สอนยกเลิกการสอนประวัติศาสตร์มาเกือบ20 ปีแล้วมั้ง
เรียกว่ามันหายไปไหน
เพราะเด็กรุ่นใหม่ที่อายุ20 ปีเนี่ยจะไม่รู้เรื่องประวัติศาสตร์เลย ไม่รู้ว่ามันความเป็นมามาอย่างไงเด็กพวกนี้จึงไม่นับถือสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่เห็นความสำคัญเหมือนรุ่นเราเห็นความสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์ ว่า ท่านลงทุนลงแรงเสียเลือดเสียเนื้อต่างๆเนี่ยปกป้องแผ่นดินนี้มาอย่างไงเรามีความจงรักภักดีเรามีความรู้สึกกตัญญูกตเวทีต่อบรรพบุรุษที่ล้มตายโดยการนำของพระมหากษัตริย์แต่เด็กรุ่นใหม่เมื่อไม่ได้เรียนประวัติศาสตร์เนี่ย เขาก็ไม่วันรู้เรื่องนี้ เพราะผมได้เขียนจดหมายถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาในปัจจุบันนี้
ครับ
ที่จริงก็เขียนถึงท่านประยุทธ์ก่อนแล้วก็เขียนอีกฉบับ ให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษา
ครับ
แนะนำว่ารื้อฟื้นหลักสูตรเรื่องศีลธรรมหลักสูตรเรื่องประวัติศาสตร์ก็ต้องแยกเป็นประวัติศาสตร์ภูมิภาคและประวัติศาสตร์รวม
ครับถูก
และเมื่อรัฐมนตรีว่าการท่านอ่านแล้วท่านก็โทรศัพท์มาหาผม
ครับ
บอกพี่ครับผมได้รับแล้วเดี๋ยวผมจะทำเป็นนโยบายและจะสั่งปรับปรุงให้อย่างที่พี่แนะนำนะครับ
อืม
แต่นี้สำหรับเด็กรุ่นต่อไปนะเนี่ยรุ่นนี้มันเสียไปแล้วล่ะมันก็ต้องนั่งแก้ปัญหากันมาเนี่ย ก็มันอย่างเงี้ย ก็ไม่รู้จะแนะนำยังไง เพราะว่าเขาก็ไม่ค่อยนับถืออาวุโสด้วยดิ
ครับผม
ครับรุ่นเราเราก็ถ้าคนอายุอย่างเราแนะนำเมื่อตอนเราเด็กๆเนี่ยเราก็จะฟังเราก็จะเชื่อแต่เด็กเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยนับถืออาวุโสครูมันก็ไม่นับถือเดี๋ยวนี้เรื่องวิจารณ์พ่อแม่แล้ว
ครับผม
เพราะว่ามันก็ เอาอารยธรรมที่ไม่ดีของฝรั่งเนี่ยก็มาดูเป็นของดี
ครับ
อารยธรรมฝรั่งมันมีเยอะแยะวัฒนธรรมฝรั่งมันมีเยอะแยะเลยแต่ว่าเขาเลือกของที่ไม่ดีมาเพราะมันเลือกของไม่ดีมาเนี่ยมันรู้สึกโก้รู้สึกว่า
ครับ
มันแหวกแนวไม่เหมือนคนอื่น
ครับ
เหมือนอย่างที่
ครับ
ขอไม่แต่งเครื่องแบบไปโรงเรียนเนี่ยเขาบอกว่าทำไมอเมริกาเขาทำได้เนี่ยเขาไม่เข้าใจเลยนะเพราะเขาไม่เคยไปเรียน
ครับ
เขาไม่รู้ว่าที่โรงเรียนอเมริกามันมีสองแบบโรงเรียนที่มีมาตรฐานสูงการศึกษาดีเนี่ยเขาจะมีเครื่องแบบเป็นนักเรียน
อืม
ทุกแห่งมีนักเรียนลูกผมเลยจบ high school ต่างประเทศทั้งนั้นแหละนะ3 คนเนี่ย
อืม
เพราะเป็นเรียนโรงเรียนของอังกฤษไปเรียนที่ออสเตรเลียที่รอง grammar school เนี่ยเขาจะบังคับให้มีเครื่องแบบ
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับพระพันปีหลวงนะครับ ในสมัยนั้นนะครับได้มีพระดำรัส กับข้าราชการ และนายกรัฐมนตรี นะครับว่ามีการยกเลิกเรื่องของวิชาประวัติศาสตร์ นะครับ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ก็ปรากฏว่าวิชาประวัติศาสตร์ได้หายไปจากการเรียนการสอนต่อมาคุณไตรรงค์สุวรรณคีรีในยุคของพลเอกประยุทธ์เนี่ย ก็ได้ บอกไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการให้นำวิชาประวัติศาสตร์กลับมาก็เพิ่งกลับมาปรากฏว่า นะครับสิ่งที่ตามมานะครับเด็กรุ่นใหม่ไม่ได้เรียนประวัติศาสตร์ไม่ได้รู้รากเหง้า นะครับของประวัติศาสตร์ของตัวเอง จนส่งผลทำให้มีการออกมาต่อต้านสถาบันพระมหากษัตริย์ นะครับสิ่งเหล่านี้นะฮะเกิดขึ้นตั้งแต่อดีตนะ แต่กลับมามีผลในปัจจุบันแต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองมันคืออะไรกันแน่ ในเชิงงานสังเคราะห์ นะครับผมเรียนหุ้นส่วนนะฮะหลักนี้นะครับเรียกว่ายุทธศาสตร์การเมืองการปกครองเป็นเรื่องของการเมืองและการปกครองเพื่อให้เกิดเชงหรือการเปลี่ยนแปลง นะครับโดย ในประเทศยกตัวอย่างนะครับในประเทศเกาหลีใต้ จะไม่มีการพูดถึงเรียนถึงเรื่องของประวัติศาสตร์ของประเทศของตนเอง นะครับแล้วก็พยายามสร้างสิ่งใหม่ นะครับไม่พูดถึงประวัติศาสตร์สิ่งใหม่สิ่งเก่าๆที่เคยเกิดขึ้นการเปลี่ยนแปลง นะครับที่เคยเกิดขึ้น นะครับในขณะเดียวกันประเทศที่ต้องการให้เกิดการเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะเรื่องของการปกครองจะต้องไม่พูดถึงสิ่งดีๆของบรรพบุรุษที่ผ่านมา จนเป็นที่มาของยุคปัจจุบัน นะครับผลพวงจากอดีตที่มีการสอนในปี 2545 หลังจากนั้นเป็นต้นมานะฮะ ก็เกิดเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้ เด็กยุคนั้น10 กว่าปี กลับมาเป็นยุคปัจจุบันนะสร้างความวุ่นวายก่อการจลาจลก่อการร้ายต้องเป็นประชาธิปไตยทัดเทียมเสมอภาค ยกย่องต่างชาติดีกว่าประเทศไทยไม่เคยรู้เลยว่านะครับบรรพบุรุษโดยเฉพาะพระมหากษัตริย์ทำประโยชน์อะไรให้กับประเทศไทย พระราชดำรัสของพระพันปีหลวงปัจจุบันนี้นะครับซึ่งตอนนั้นก็เป็นสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนี่ยได้มีพระดำรัสไว้ นะครับก็เห็นผลพวงณปัจจุบัน ตอนนี้รัฐบาลนะก็เริ่มมีการปรับ ที่จะนำในเรื่องของการเรียนการสอนเรื่องของประวัติศาสตร์กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่การกลับมาต้องใช้เวลาเยอะพอสมควร ที่จะปลูกฝังทางความคิดสิ่งเหล่านี้เขาเรียกว่าหลักการปลูกฝังทางความคิดนะครับเพื่อ เข้าสู่กระบวนการรากเหง้าความเป็นคนไทย นะครับเป้าหมายที่ต้องการยกเลิก นะครับ ประวัติศาสตร์ ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองมันใช้เวลาแต่เป้าหมายสำคัญสูงสุดคือต้องการให้เกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองนั่นเอง นะครับสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องของการเมืองฮะเป็นเรื่องของผลประโยชน์เป็นเรื่องของอำนาจนะครับที่ต้องการให้มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองเพื่อให้นักการเมืองและพรรคการเมืองเข้าไปมีอำนาจสูงสุดในการปกครองนั่นเอง พวกเราที่รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ควรรู้และควรต่อสู้เรื่องเหล่านี้ถ้าปล่อยทิ้งไว้นะครับสิ่งที่ตามมามันจะเกิดกระบวนการที่เรียกว่าก่อการร้ายซึ่งเริ่มเห็นแล้วและเข้าสู่สงครามกลางเมืองในที่สุดนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ขอฝันใฝ่ ในฝันอันเหลือเชื่อ ขอสู้ศึก ทุกเมื่อไม่หวั่นไหว ขอทนทุกข์ รุกโรมโหมกายใจ ขอฝ่าฟัน พ้องภัยด้วยใจทนง จะแน่วแน่แก้ไข ใน สิ่งผิด จะรักชาติจนชีวิตเป็นผุยผง จะยอมตายหมายให้ เกียรติดำรง จะปิดทอง หลังองค์พระปฏิมา ไม่ท้อถอย คอยสร้างสิ่งที่ควร ไม่ เร่รวนภวาภวังคิด กังขา ไม่เคืองแค้นน้อยใจ ในโชคชะตา ไม่เสียดายชีวาถ้าสิ้นไป นี่คือปณิธาน ที่หานมุ่ง ไม้พดุง ยุติทัน อันสดใส ถึงทนทุกข์ ทรมานนานเท่าใด ยังมั่นใจ รักชา จองอาจครัน โลก มนุษย์ย่อมจะดีกว่านี้แน่ เพราะมีผู้ไม่ยอมแพ้แม้ถูกยัน คงยืนหยัด สู้ไป ไฟประจัน ยอมอาสัน ก็เพราะปองเถิดพ้องไทย